ดีครับพี่น้อง
คือพวกกันหมอลำยังไงเขาออดิชั่น
ผู้ลงคนเพิ่นว่าหอดบ้านยโส
ธรรมดาไปออกแต่ว่าสำหรับฉัน
ได้ยินว่าสั่งโครงการเฮ็ดโครงการใหม่
ถือว่ามัน ดิ
อีกหลังใหม่สิมาเซาทีเจเย้าว่าสั่น
แม่นเราเบิ่งว่า
บ่ สิมาเซาทีเฮียนเจเย้าติ
ฮะ มาขออาศัยมาขออาศัยแล้วอยู่
คิดมาหยัง โอ้โห
ดูสาเป็น
มาเบิ่งเฮียน <laughs> มาเบิ่งเฮียนเจเย้าสิขึ้นเฮียนบ่
สร้างประเด็นอีก ด่าข้ออีกเตี้ย
เออ มาเบิดพี่น้อง
อันยังเราเฟซกูติ
นี่เลย บอสมาดูบ้าน เจ๊ยาว เพิ่นบ่ทันได้มาเห็นจากบอสบ่ทันได้มาเห็นจากเทียบอกครับ
บัว
เป็นสั่งแล้ว
ว่ากามานี่ล่ะนี่ เขาถ่ายรูปลงทวนๆเนี่ยเขากามา
งามแล้ว
เลิศเลิศมากฉันชอบเลย เป็นไปได้ฉันไม่อยากให้สร้างอีหยังเลยห้องบอดมันเป็นธรรมชาติเลย
ขึ้น
บอลต้องบอก
อี มันลม
ต้องบอกนี่ลุยต้องบอกนี่
เกิดอ่ะ
ก็สิบ่ธรรมดาจากนกยูงจากอีหยัง
ลุย
บ่อยากให้มันสร้างอี
ต้องบอกนี่ลุยหลอดเพราะมันนั่นเพราะว่าสายน้องนี่ลุยหลอดค่ะนี่ลุยบอกแล้วกับว่าแล้ว
มันวุ่นวาย อยู่มอมอ
ทั้งนั้นก็ได้ตัวนั่น ทั้งธงนั่น
แต่ต้องเอาตามมาได้กับคนบอกแล้ว
เอา มานี่การเฮ็ดเดียวกันเดี๋ยวเสาไฟกับเศษเลขกล้ากล้า
แมน
แนมไปกับบ่งามเลยบัด
เอาเห็ดละโงกมาใส่นี่เด้อ ใส่แล้วบ่
ใส่ไว้แล้วมันว่าแบบ ไก่เคีย
บ่
ไปยืนแล้วมาไก่เคีย
โอ้ยเบิดว่า เสื้อเห็ดละโงกมาใส่นี่ไว้
เราใส่ไว้แล้ว ที่หนามันก็สิเกิดอยู่วะ
แอร์เจ้าตัวละนี่ ค่าแอร์ไปเจ้าบาทแอร์
แต่เบิด65,000ไม่ใช่น้ำเก๋ที่มา
อันเจเยา
กูสิดาทุ่มเบิกเงินอยู่นี่
มันจะ เป็นสันเป็นส่วนนี้เนาะห้องน้ำก็ได้ ย่างหนีซื้อนี่ละ เป็นสันเป็นส่วนที่ดีห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำ เปลี่ยนเรื่อง เปลี่ยนเรื่องเลย แล้วแต่เด้อเขารอดแล้ว นี่เลย มาเบิ่งบ้านเบิ่งซอง ไฟแหลมแจ้งดีมักเฮียนแจ้งฮอดมักเฮียน มักเฮียนหุงหุงแจ้งแจ้งออก
ก้อยบอย
นี่เลยนี่เลย
ก้อยบอยก้อยบอย
เฮียนซานบ้านซองบรรยากาศดีที่พี่น้องเป็นทงไฮทงหน้า อันปลูกอันหญ้าก็เริ่มต่อกันแล้วดิหญ้าเริ่มต่อกันแล้วขึ้นบ้านนาที่เท่าไหร่ก็เจ๊เย้า26 26 มิถุนา หมอลำใหญ่สองวง รับเชิญโซสินบอนี่จ้างข่อยเนี่ยจ้างข่อยเนี่ย
22
จ้างข่อยเนี่ย ฟัง
122มาเลยที่นะ
จ้างมึงข่อยเนี่ยเลย
จ้างจังไดเขาเอา4 ล้านพุ่นเด้
โซสินจ้างข่อยเนี่ยมันก็มีงานแล้วเบิดงานแล้ว
วงใหญ่น่ะวงหน่อยบ่มี
แม่ก็เป็นแผนกเสียบคนนั่นล่ะก็ต้องมาซอยกันบ่
ทีมเดียวกันสันโอเคตามนั้น แต่ว่าเจะต้องบอกผู้อื่นว่าจ้างมึงข่อยยังสิได้
โอเคโอเค
จ้างสินาไง
โอเค
โอเค เดียวเลยเดียวแล้วเด้อ วันที่26 มิถุนา
โซเสียน
ทีมงานโซสิน
5 ล้าน
5 ล้านส่วนฮะ
ที่แรกว่าสิเอา27บาทมันบ่ได้เป็นมือแข็งเอา26
เที่ยมา 27
26
มือยังมองมือมันเกิด
มันเกิดนี่ลุย 27เออมาผู้เฒ่าว่ามันเอาไม่ได้
โอ้มันเกิดพอดี
มันเป็นมือแข็ง
แต่พอดีตัว
ยังไม่ได้เลื่อนมา26
ได้หลายงานเด้หนึ่งงานขึ้นบ้านใหม่สองฉลองโสด
โอ้ย
เฮ็ดทุกอย่างเลย แล้วก็ออดิชั่นใส่กัน
มันเกิดพร้อม
เออวันเกิดพร้อมออดิชั่นใส่กันพร้อม
เมื่อกี้แหงจมให้แม่มาขึ้น
ว่า
โทรไปแม่มารับมันบอกกับพิมพ์ไปด่าเขาบ่มีผัวเราไปหาเลาะ
เออ เออ
ไปหาเลาะให้มันเบิดเงินผัวบ่มีไม่หยังก็มาอยู่เฮือนอยู่ซ่
เออ บอกมันจะดานถือข่อยน้ำเพราะมันไปน้ำกัน
พิมพ์ไปด่าแม่
เออมีออดิชั่นด้วย ออดิชั่นแล้วก็จะมีวงหมอลำโซซินนะครับโซซิน
โซเซียนโซเซียนโซเซียน
เออ
5 ล้านบาท
เออเดี๋ยวฮะ
โมเมนแขนแขนแขน
เออ
เออมาบ้าคือว่า
อย่ามาเด้อผู้บริหารใช่ไหมเขาขายลิฟต์ขายอย่างว่าสันเด้อเออ
ก็ยังว่าจะไปสั่งเด้อเศร้า
นี่เลยนะครับ ขึ้น26เนาะแล้วก็สิมีหมอลองมาล้ำให้บ้านเบิงพร้อม
หัวแล้วเนี่ยละนะ
นี่เลยนะครับผม
ผมบริสุทธิ์ยังไม่ใช่แล้วบ่มีเงินแล้ว
ฟ้ารู้แล้วอยู่